สวัสดีครับ ผมโอ จากพูด ยินดีต้อนรับเข้าสู่พูดไปเรื่อยครับ ผมจะมาพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในไทย และมีชื่อว่า PDF นั่นเองครับ โดย PDF นะครับย่อมาจากคำว่า Project Domenico Pomechetti ซึ่งชื่อนี้มาจากคำว่า Project ที่ตรงตัวเลยครับคำว่า Project และมาจากชื่อของดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Domenico Pomechetti เอามารวมกันก็จะกลายเป็น Project Domenico Pomechetti หรือเรียกย่อๆว่า PDF นั่นเอง โดย PDF นะครับเขาเริ่มจากไอเดียที่ว่าเสื้อผ้าที่อยากใส่มันไม่มีในตลาดเราทำยังไงล่ะครับเราก็ต้องผลิตกันขึ้นมาเอง สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือการเติมเต็มช่องว่างของแฟชั่น โดยการสร้างสิ่งที่เขาต้องการ และแนวทางที่เขาทำนั้นคือ เป็นเสื้อผ้าที่ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดอายุ เน้นแนว street fashion ที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ แต่ไม่ใช่ที่แฟชั่นที่มีแต่ luxury fashion เดิมนะครับเขาเคยทำแบรนด์เสื้อผ้าชื่อ Formy ที่เป็น luxury streetwear แต่ได้ปิดไปในปี 2022 เพราะรู้สึกว่าสร้างสรรค์อะไรได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ และโดเมนิโคนะครับก็ได้มาเปิดแบรนด์ PDF ในปี 2023 โดยเริ่มต้นจากเมืองเคียติและย้ายมามิลานในตอนอายุ 20 และทำแบรนด์ PDF ในปี 2023 สไตล์ของแบรนด์ PDF นะครับเน้นกลิ่นอายของยุค 90 และ 2000 ได้รับแรงบันดาลใจจากฮิปฮอป Old School Cool Tribal กลิ่นอาย Extreme Sport อย่าง Snowboard และ Motorsport ดีไซน์ก็จะเน้นเป็นทรง Oversize ใส่สบาย แต่ดูจัดจ้านทั้งสีและรูปร่างที่ออกแบบมา และในคอลเลกชันของ PDF FW24 นะครับรองเท้า Swollen Sneaker Puffy Boots และกระเป๋า AirPods Max Black ได้ตีตลาดในกลุ่มแฟชั่น และต่อมาในคอลเลกชัน SS24 ได้แรงบันดาลใจจากวัยรุ่นอเมริกันกับกางเกงบาสไซส์ใหญ่ที่เน้นรูปทรง 8090 และต่อด้วย FW25 เปิดตัวบนรันเวย์อย่างเป็นทางการทั้ง Grunge และ Graffiti และทางแบรนด์ PDF ก็ยังได้ส่งสินค้าให้กับเซเลบริตี้ต่างๆ อย่างเช่น Drake Rihanna Central Cee Lil Yachty และศิลปินอื่นๆต่างๆ ให้ได้ใส่กัน วันนี้ก็จบแล้วครับสำหรับแบรนด์ PDF เป็นไงบ้างครับ ผมว่าคนที่ชอบแฟชั่นก็น่าจะเคยเห็นแบรนด์นี้ผ่านหน้าผ่านตามาไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบาย